สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับคลิปวิดีโอนี้เรามาตามต่อที่สู่สมการเด่นมาสิบและหน่วยบนเก่า เล่าใหม่นะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนี่ย บนออกห้าสี่สี่เปิ้ลบนนะแล้วก็ล่างออกเก้าแปด ดังนั้น สี่ก็จะมาที่หลักสิบและหลักหน่วยบนเลยนะคะ อดีตนะคะมันจะเป็นเด่นที่ที่สองตัวก็จะมีมาหนึ่งหลักในสิบหรือหน่วยบน โดยเราได้เรียง ในการคิดคำนวณไปตั้งแต่อดีตย้อนหลังละท่านไหนอยากประสงค์ย้อนการคำนวณลองไปตามต่อที่คลิปวิดีโอเก่าที่ดิฉันลงไปได้ สำหรับงวดถัดไปนะคะออกห้าสี่สี่และแปดเก้าคำนวณนี้เราใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยบน แล้วก็วางเป็นตัวแรกบวกห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ เหมือนจะได้สมการเดิมเลยนะคะเพราะว่าจังหวะการเดินเขาเป็นแบบนี้นะ ก็ไม่ทราบว่าจะเดินต่อหรือไม่แต่ประการใดนะคะคำว่าไม่ทราบ นะ มีมีเคยมีคลิปหนึ่งมีคนบอกว่า ไม่ทราบตัวเองยังไม่ทราบเลย ดิฉันไม่อธิบายมากนะคะเคยอธิบายมากพอแล้ว สองห้าหกเจ็ด ก้าวต่อไปค่ะ นะคะ <laughs> ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็ ง่ายดี เรารักไหนเราก็ดูนั่นนะ เราไม่ชอบเราก็ไม่ดูแค่นั้นนะคะง่ายจะตายเนาะ ขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ